ทรมานปวดหลังร้าวลงขาจนนอนไม่หลับสักที ดีขึ้นได้ลองแก้แบบนี้สวัสดีครับไม่อยากพามาหาหมอซันวันนี้ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการปวดหลังร้าวลงขานอนพลิกไปพลิกมาทรมานมากๆลำบากสุดๆบางทีก็ต้องตื่นมาแล้วก็นอนไม่หลับรักษาบางทีก็กินยาแล้วกายภาพแล้วนวดแล้วไม่ดีขึ้นหลายๆครั้งก็รู้สึกท้อรู้สึกเซ็งรู้สึกเบื่ออ่ะคุณดูเคสนี้ เคสนี้ก็มีปัญหาปวดหลังร้าวลงขาครับนอนไม่หลับประมาณ3 เดือนทุกคนนะหลังจากได้รับยามาครับตอนเย็นทานยามื้อแรกก่อนนอนคือได้ที่รู้สึกกับไม่สิต้องประคบประคองปวดมากตอนนี้อาการดีขึ้นมากๆไม่ปวดไม่ต้องประคบแล้วหมอ เคสนี้หมอซันก็จัดยาส่งให้ที่บ้านให้คนไข้อาการปวดดีขึ้นทั้งที่คนไข้ไม่ได้มาฝังเข็มกับหมอซันเลยแต่การกินยารักษาการปวดหลังร้าวลงขาหรือกลุ่มไม่เป็นกระดูกเส้นคุณต้องกินยามันครบเอหรือไม่หนึ่งพาราสองคลายกล้ามเนื้อสามยาแก้ปวดอันนี้สี่คุณอย่าลืมยาแก้ปวดเส้นประสาทอันนี้สำคัญมาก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 ๆแล้วคุณจะมาฝังเข็มต่อกับหมอซันแล้วมันก็ยิ่งให้อาการดีขึ้นอีกโอเคไหมทุกคนใครชอบคลิปนี้พิมพ์มาดีมาสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ